สวัสดีค่ะเพื่อนๆกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับช่องของเต้ย ไตรญาเปิดดวงอ่าก่อนอื่นก็ต้องฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์นะคะแล้วก็กดกระดิ่งนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปทุกๆคลิปของช่องด้วยนะคะอ่าหลังจากสวดมนต์นั่งสมาธิแผ่เมตตาเสร็จแล้วค่ำคืนนี้เต้ยจะมาทำดูซิว่า คลิปนี้จะชื่อเรื่องว่าบุญกุศลที่เราทำจะนำให้เราได้พบกับอะไรนะคะเรามาดูกันนะคะเรนดอมคลิปนี้ชื่อว่าบุญกุศลที่เราทำจะนำให้เราได้พบกับอะไรนะคะพอดีสวดมนต์นั่งสมาธิก็นึกเออทำคลิปเรื่องนี้ดูซิว่าบุญกุศลสิ่งที่เราทำเอาไว้เนี่ยตั้งแต่อดีตชาติจนปัจจุบันเนี่ยจะนำมาให้เราได้พบกับอะไร อืม เรามาดูไพ่ใบที่หนึ่งกันเลยนะคะ บุญกุศลที่เราทำจะนำมาให้เราได้พบกับอะไรไพ่ใบที่หนึ่งออกมาแล้วค่ะ เป็นไพ่ The High Priestess นะคะเทพีพระจันทร์อ่า ไพ่แรงอธิษฐานไพ่พลังจิตไพ่เวทมนต์นะคะเทพีพระจันทร์ The High Priestess นะคะเห็นไหม เห็นผู้หญิงคนนี้ไหมคะเขามีพระจันทร์อยู่บนหัว แล้วก็กำลังพนมมือเพ่งกระแสจิตมีหนังสือมนตราหรือหนังสือสวดมนต์อ่าเห็นไหมคะ The High Priestess พลังจิตหรือสิ่งที่เราได้ปฏิบัติทำบุญกุศลที่เราได้ทำ จะส่งผลให้เราได้เขาเรียกว่ามีศักยภาพนะคะมีศักยภาพในพลังจิตมีศักยภาพในจิตที่สว่างมีศักยภาพในชีวิตของตัวเองที่เหมือนว่ามีการจัดการตัวเองให้อยู่ในกรอบแห่งคุณงามและความดีเอออย่างนี้นะคะบุญกุศลที่เราได้ทำนำมาซึ่งพลังจิต หรือว่า ตัวตนที่สมบูรณ์ตัวตนที่ เขาเรียกว่ามีจิตมีเซนส์ที่ดีแข็งแกร่งขึ้นนะคะหรือพรที่เราได้ขอภาวนาพร่ำสวดนี้กำลังส่งผลนะคะกำลังส่งผลให้เราประสบความสำเร็จที่เราได้ขอเอาไว้มาดูไพ่ใบต่อไปค่ะ ไพ่ใบต่อไปเห็นไหมคะ Two of Swords เป็นไพ่อะไรคะสองดาบสองดาบคืออะไรคะ อ่าเราจะมีเขาเรียกว่า มีการตัดสินใจที่ชัดเจนจะมีเขาเรียกว่าถ้ามีเรื่องให้ตัดสินใจเราจะสามารถจัดการตัดสินใจได้อ่าอย่างนี้นะคะหรือช่วงนี้นะคะบางคนค่อนข้างมีสมาธิมีสติ สงบนิ่งอ่าทำให้จิตใจเรานิ่งขึ้น นะคะทำให้จิตใจเรานิ่งขึ้น หรือนะคะถ้ามองอีกอย่างหนึ่ง Two of Swords นี่เหมือนกับว่า ปัญหาต่างๆนะคะ ปัญหาต่างๆเนี่ยไม่สามารถมากล้าวก่ายไม่เข้ามารบกวนเราเห็นไหมคะ เพราะเหมือนว่าเป็นเป็นดาบที่ไขว้กันเห็นไหมคะ ดาบที่กาไขว้เอาไว้เหมือนว่าห้ามสิ่งชั่วร้ายห้ามห้ามปัญหาหรือว่าบุคคลร้ายหรืออะไรก็ช่างที่เป็น อุปสรรคในชีวิตเนี่ยห้ามเข้ามาก้าวก่ายนะคะ เหมือนพลังตรงนี้ได้ส่งมาส่งมาถึงอันนี้ มาดูไพ่ใบต่อไปกันค่ะไพ่ใบต่อไปเป็นอะไรคะเห็นไหมเป็นไพ่ที่แบบ justice อ่า justice นะคะ เราจะจัดการกับตัวเองได้จัดการจัดการกับตัวตนของเราได้จัดการเอาชนะจิตใจเราได้เอาชนะความคิดเราได้เราจะมีศักยภาพในการดำรงชีวิตในการจัดการชีวิตของเราให้มีความเสมอภาคเห็นไหมคะ มีความเสมอภาคหรือบุญกุศลได้บอกว่าบางคนจะได้รับความยุติธรรมในชีวิตอ่าชีวิตจะมีความชัดเจนและความยุติธรรมเกิดขึ้นเนี่ยบุญกุศลที่เราได้ทำเอาไว้นะคะมาดูไพ่ใบต่อไปซิว่าบุญกุศลที่เราได้ทำจะนำให้เราได้พบกับอะไร ไพ่ใบต่อไปค่ะเพื่อนๆเป็นไพ่ The Hermit ได้พบกับแสงสว่างในชีวิตนะคะได้มีจิตใจที่แข็งแกร่งเหมือนเพชรนะคะเป็นไพ่ฤาษีเป็นไพ่นักพจน์เป็นไพ่นักบวชนะคะเป็นไพ่แห่งบุญนักบุญจะนำทางกุศลที่เราทำเนี่ยบุญกุศลที่เราทำเนี่ยจะนำทางให้เราได้พบทางที่ราบรื่นและทางที่ร่มเย็นนะคะในชีวิต อ่าเห็นไหมคะเห็นไหมคะไพ่ออกมาค่อนข้างดีเลยนะคะดูซิดูต่อไปซิว่าบุญกุศลที่เราได้สั่งสมได้ทำมาทุกวันเนี้ยทุกวันเนี้ยที่ทำปฏิบัติกันทุกวันเนี้ยจะนำให้เราได้พบกับอะไรอีกอ่า สาม ถ้วย พบกับชีวิตที่มีความสมดุลพบกับกัลยาณมิตรที่มาเกื้อหนุนกันนะคะหรือบางคนได้พบกับคนที่พลัดพรากจากกันไป ได้พบกับคนที่รอคอยนะคะมีการเขาเรียกว่าได้พบคนช่วยเหลือได้พบคน support ได้พบคนสนับสนุนชีวิตจะรู้สึกว่ามีความร่มเย็นเป็นสุขและอุดมสมบูรณ์นะคะเห็นไหม เห็นไหมคะการที่เราปฏิบัติทำบุญทำกุศลกรวดน้ำแผ่เมตตาเราก็จะได้เห็นไหมผลหมากรากไม้ชีวิตที่สดชื่นสดใส รายล้อมไปด้วยน้ำมีแต่ความร่มเย็นและอุดมสมบูรณ์นะคะชีวิตที่สมบูรณ์อ่า ด้วยสิ่งรอบๆตัวที่ค่อนข้างสมบูรณ์ไม่ว่าจะเป็นคนก็ดีหรือว่าอาหารการกินความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นอ่านะคะมาดูไพ่ใบต่อไปเห็นไหมคะ บางคนมีโอกาสได้พบกับคู่ชีวิตนะคะไพ่สี่ไม้สี่ไม้คืออะไรคะความเป็นหลักเป็นฐานความมั่นคงในชีวิตครอบครัวที่มีความสุขเห็นไหมคะบุญกุศลที่เราได้ทำอ่าจะทำให้เราพบกับชีวิตที่มีความสุขครอบครัวที่มีความสุขความอบอุ่นบางคนนะคะมีโอกาสได้แต่งงานบางคนมีโอกาสพบคู่ชีวิตคู่ครองที่เป็นคู่ที่เขาเรียกว่าอยู่ด้วยกันสร้างหลักปักฐานด้วยกันอย่าง ราบรื่นตลอดรอดฝั่งโดยที่ไม่มีอุปสรรคอ่านะคะ บุญกุศลที่เราได้ทำจะนำให้เราได้พบกับอะไรอีกเพราะว่าพอดีก็อยากทำอยากดูตัวเองเหมือนกันไงว่าเราปฏิบัติเราสวดมนต์เรากรวดน้ำทุกวันทุกคืนเนี่ยเราจะได้พบกับอะไรในวันข้างหน้าก็เลยลองมาทำแรนดอมคลิปนี้ดูนะคะให้เพื่อนๆได้ดูกันด้วยเผื่อเพื่อนๆคนไหนที่ทำปฏิบัติหรือสวดมนต์เหมือนกับเต้ยอย่างเนี้ยก็จะได้จะได้รู้ว่าเออเรากำลังจะได้พบกับอะไร นะคะมาดูใบต่อไปค่ะเห็นไหมคะ Queen of Pentacles ราชินีถือเหรียญนะคะได้พบความรู้สึกดีๆได้พบการงานที่ดีได้พบกับโชคลาภเงินทองนะคะบางคนอาจจะได้โชคแบบฟลุกๆหรือบางคนอาจจะมีโชคในช่วงนี้นะคะหรือบางคนอาจจะมีเรื่องการเงินที่ดีขึ้นมีชีวิตที่ดีขึ้นนะคะเห็นไหมคะราชินีถือเหรียญชีวิตที่ครบครันอุดมสมบูรณ์ลายล้อยไปลายล้อมไปด้วยธรรมชาติที่เขียวขจีสดชื่นพร้อมด้วยถือเหรียญอย่างเขาเรียกว่าเป็นเป็นเป็นเศรษฐีที่นั่งกินนอนกินรอเงินอ่าอย่างนี้ได้เลยนะคะมาดูใบต่อไปกันค่ะ ใบต่อไปนะคะ ใบต่อไปอ่าอันนี้ สามดาบสามดาบคืออะไรคะ สามดาบคือหัวใจที่ถูกทำร้ายความรู้สึกที่ถูกทิ่มแทงหรือว่าคนเก่าๆที่เคยทำให้เราเสียอกเสียใจนะคะคนที่เคยทำให้เราผิดหวังในความรักคนที่เคยทำร้ายจิตใจเรา มีโอกาสที่จะกลับมา กลับมา กลับมาสานสัมพันธ์กลับมาขอโทษกลับมายังไงกลับมาหากันกลับมาคืนดีกันอย่างนี้นะคะอ่านไปแบบนี้ค่ะอ่านไปแบบนี้มาดูไพ่ใบต่อไปกันนะคะ ไพ่ใบต่อไปเป็นอะไรคะเป็นสิบไม้ค่ะเป็นสิบไม้เขาบอกว่าบุญกุศลที่เราทำเนี่ย ขจัดปัญหาหรือว่าเขาเรียกว่า ภาระต่างๆที่เราเคยแบกรับเอาไว้จะช่วยให้ออกไปจะช่วยให้ดีขึ้นจะหมดภาระค่อยๆหมดไปนะคะภาระการเงินภาระหนี้สินภาระปัญหาชีวิตอะไรอย่างเนี้ยจะค่อยๆออกไปหรือนะคะหรือนะคะหรือบุญกุศลที่เราได้ทำเนี้ยกำลังบอกว่ามีคนคนหนึ่งที่เคยทำให้เราเจ็บใจเสียใจที่เคยทำร้ายเราความรู้สึกเรากำลัง เขาเรียกว่า จะต่อสู้ฟันฝ่าอุปสรรคเพื่อกลับมา กลับมาขอโทษกลับมาคืนดีอ้าไพ่ใบนี้ตกมาละเอาเลยนะคะไม่ได้โกงนะคะไม่ได้โกงตกมาเราก็เอาแสดงว่าเขาอยากออกเป็นหนึ่งไม้ค่ะเออเรายังพูดไม่จบอธิบายไม่จบเลยบางคนได้เริ่มต้นชีวิตใหม่กับคนเก่าๆบางคนเริ่มงานใหม่บางคนได้รับงานใหม่บางคนได้รับสิ่งดีๆในชีวิตได้รับแสงสว่างบางคนเริ่มธุรกิจกิจการใหม่ <coughs> บางคนเหมือนชีวิตที่เกิดใหม่เริ่มกันใหม่อะไรอย่างนี้นะคะบุญกุศลที่เราทำค่อนข้างดีเลยนะคะนำนำพาให้เรามาพบกับสิ่งสิ่งนี้นะคะมาดูใบต่อไปค่ะว่าบุญกุศลที่เราทำจะให้เราได้พบกับอะไรอีก ไพ่ใบต่อไปเป็นเก้าไม้ค่ะ เก้าไม้คืออะไรคะ แหมการงานที่มั่นคง อ่าลงหลักปักฐาน บางคนได้พบคู่ครองอาจจะเป็นอันนี้ดูเป็นคนเก่าได้มากเลยนะคะคนที่เคยตัดจบกันไปคนที่เคยมีปัญหาให้เสียใจกันไปคนที่เคยทำร้ายจิตใจกันไปเนี่ยมีโอกาสกลับมาคืนดีกันได้นะคะบุญกุศลที่เราทำกลับมาครั้งนี้ดีไหมคะกลับมาครั้งนี้ดีเขาตั้งใจที่จะมาลงหลักปักฐานตั้งใจมาทำมาหากินนะคะตั้งใจมาเนี่ย มาช่วยกันลงหลักปักฐานตั้งใจมาเริ่มต้นใหม่ มาเป็นครอบครัวที่สมบูรณ์ อ่ามาหาเงินหาทำงานหาเงินเอออย่างนี้นะคะมาดูใบต่อไปกันค่ะอ่ะ แน่นอนเร็วๆนี้ค่ะ Nine of Cups เร็วๆนี้ คนที่เคยเสียใจคนที่เคยทำให้เราเสียใจจะกลับมาขอโทษจะกลับมาเขาเรียกว่าเอาความรู้สึกดีๆมาให้เรามาเติมเต็ม มาเติมเต็มเขาเรียกว่าสิ่งที่เคยทำให้เราเสียใจเนี่ยมาเติมเต็มมามาทดแทนให้เรานะคะเปิดไปอีกหน่อยรู้สึกว่าไพ่ค่อนข้างดีไพ่ค่อนข้างดีเราเปิดไปอีกหน่อยเราเปิดไปอีกหน่อยนะคะดูซิบุญกุศลที่เราทำจะนำให้เราได้พบกับอะไรอีกขอเปิดอีกสัก กี่ใบดีอ่ะ อีกสัก หกใบแปดใบอ่ะขอเปิดอีกแปดใบเปิดอีกแปดใบค่ะ อ่า เห็นไหมคะแปดเหรียญ พบกับบุญกุศลที่เราทำเนี่ยจะทำให้การงานที่ดีขึ้นเจอคนที่มาช่วย support หรือว่าคนที่กลับมาเนี่ยจะมาอยู่กันเหมือนกับว่าช่วยกันทำมาหากินจนได้เงินได้ทองได้ผลผลิตที่น่าพึงพอใจนะคะ นะคะดีค่ะดีค่ะ <coughs> ดีนะคะดีไพ่ถือว่าค่อนข้างดีเลยมาดูใบต่อไปเห็นไหมแน่นอนหกถ้วยหกถ้วยเป็นพลังงานของคนเก่าแน่นอนไม่ใช่คนใหม่นะคะหกถ้วยได้รับการเขาเรียกว่ามาพูดคุยมาเจรจามาให้ความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันมามีการขอโทษกันมีการขออภัยกันมีการแล้วก็ยกโทษให้กันให้อภัยกันอะไรประมาณเนี้ย ดีนะคะดีนะคะเปิดอีกหน่อยเปิดอีกหน่อย อ่าไพ่ดีนะคะไพ่ค่อนข้างดีเลยถือว่าบุญกุศลที่เราได้ทำเนี่ยจะประสบความสำเร็จเนี่ยส่งให้เราได้พบกับสิ่งที่ค่อนข้างชื่นใจดูซิไพ่ใบต่อไปเป็นไพ่อะไรคะ หกไม้เท้าหกไม้เท้าคืออะไรชัยชนะอ่า ทำบุญทำกุศลได้รับชัยชนะค่ะได้รับสิ่งดีๆฟันฝ่าผ่านพ้นอุปสรรคทุกเรื่องนะคะความรักการงานการเงิน ผ่านพ้นอุปสรรคทุกเรื่องศัตรูหมู่มารผ่านพ้นทุกเรื่องนะคะไพ่ใบต่อไปค่ะ Queen of Wands Queen of Wands ราชินีไม้นะคะความชัดเจน ในเรื่องความสัมพันธ์ความชัดเจนในการงานหน้าที่ตำแหน่งอ่าตำแหน่งที่ดีมีความมั่นคงอ่าเดี๋ยวขอเปิดอีกหน่อยนะอีกสี่ใบอีกสี่ใบ อีกสี่ใบคืออะไรคะแปดดาบ แปดดาบแปดดาบคืออะไร คนที่เคยเงียบหายกันไปคนที่เคยตัดจบความสัมพันธ์คนเก่าๆที่เคยออกจากความสัมพันธ์เคยมีปัญหากันจะกลับมาเคลียร์ใจกันนะคะ จะกลับมาเคลียร์ใจกันบางคนสุขภาพค่ะสุขภาพที่เจ็บไข้ได้ป่วยบางคนจะคลายจะหายหรือจะเจอหมอที่ดีเจอยาที่ดี จะทุเราเบาบางดีขึ้นจนหายในด้านสุขภาพนะคะมองได้สองด้านค่ะแปดดาบแปดดาบมองได้สองด้านหรือบางคนที่เคยมืดแปดด้านไม่รู้จะไปทางไหนจะพบทางชีวิตจะพบการงานจะพบทางสว่างในชีวิตนะคะมาดูใบต่อไปค่ะเห็นไหมพูดยังไม่ทันขาดคำเลยสิบเหรียญสิบเหรียญสิบเหรียญในที่นี้ความเป็นครอบครัวที่อุดมสมบูรณ์โชคลาภเงินทองการทำมาหากินที่ได้ผลตอบแทนที่เต็มเม็ดเต็มหน่วยคนเก่าจะกลับมาช่วยเหลือเกื้อหนุนคน support จะเกิดขึ้นการงานการเงินจะดีขึ้นสุขภาพก็จะดีขึ้นด้วยนะคะคนที่มีปัญหาสุขภาพก็จะดีขึ้นอขออีกสองใบค่ะอ่ะอีกสองใบอ่า อะไรคะอะไรคะ Eight of Swords นะคะหนึ่งดาบ พ้นแล้วซึ่งอุปสรรค ปัญหาทุกอย่างจัดการแก้ไขได้เรียบร้อย อ่าชีวิตจะผ่านผ่านผ่านทุกเรื่อง ผ่านทุกเรื่องนะคะหนึ่งดาบนี่ถือถือว่าผ่านทุกเรื่องเลยที่เราที่เราได้เคยมีปัญหามาอ่ามาดูใบสุดท้ายกันใบสุดท้ายแล้วก็ท้ายเด็กท้ายกองอ่ะขอหนึ่งใบค่ะแน่ หนึ่งเหรียญหนึ่งใบหนึ่งเหรียญหนึ่งดาบขึ้นมาหนึ่งเหรียญขึ้นมานะคะชีวิตใหม่โอกาสใหม่เงินทองใหม่งานใหม่เริ่มต้นใหม่ คนใหม่ๆคนเก่ากลับมาคืนดีก็ได้คนใหม่ก็ได้อ่านะคะหนึ่งเหรียญหนึ่งดาบชีวิตใหม่ที่สมบูรณ์ ไพ่ท้ายกองเป็นอะไรอ่าไพ่ท้ายกองเป็นเก้าถ้วย อ่าเก้าถ้วยความอุดมสมบูรณ์ความรู้สึกดีๆที่จะมีเข้ามาต่อจากนี้เนื่องด้วยบุญกุศลที่เราได้ทำจะนำให้เราได้พบสิ่งนี้แงเก้าถ้วยระวังไว้ตรงนี้ไพ่ดีไพ่ดี มีเสน่ห์นะคะเก้าถ้วยมีเสน่ห์ มีความสมบูรณ์ได้รับความรู้สึกดีๆได้รับเขาเรียกว่าคนรอบตัวคนรอบข้างกัลยาณมิตรที่เป็นมิตรดีมาสู่เราอ่าอย่างนี้นะคะเก้าถ้วยถือว่าพลังงานหน้าไพ่นี้ดีนะคะดีเลยค่ะดีบุญกุศลที่เราได้ทำจะนำให้เราได้พบ สิ่งที่เต้ยได้อ่านให้ฟังนี้อาเต้ยก็ขอน้อมรับพลังงานหน้าไพ่นี้ไว้ให้สะท้อนมาสู่ชีวิตของเต้ยเป็นจริงอย่างที่เต้ยได้อ่านด้วยเถิดสาธุสาธุขอให้เพื่อนๆกดเลขหนึ่งหนึ่งนะคะกดเลขหนึ่งหนึ่งรับพลังงานที่ดีหน้าไพ่เอาไว้สำหรับค่ำคืนนี้นะคะยังไงก่อนนอนคืนนี้ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญสมหวังทุกเรื่องนะคะฝันดีราตรีสวัสดิ์ค่ะ